สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพ้อกัน ยาม ค่ำๆหลังเลิกงานคือเก่าเนาะค่ะมาพ้อกับ Phaka พาแซ่บ มื้อนี้มาพ้อกับบรรยากาศการกินข้าวอีหลีเนาะค่ะ กินส้มตำมาหลายมื้อแล้วรู้สึกว่า ท้องไส้เริ่มจะ บ่ค่อยดีปานใดแล้วนะคะ มาค่ะมากินข้าวแลงนำกันปากบอกว่ากินข้าวอย่างจริงจังกะบ่พ้นส้มตำคือเก่าเนาะค่ะ อันนี้ตำหอยดอง นะคะแล้วก็ ปิ้ง ปลาดุกเนาะ โตกำลังดีโตกำลังน่ากิน แล้วก็ ปิ้งปลาขาวแม่ไข่เนาะค่ะ มาค่ะจวดๆนำกัน เสือหิวได้มื้อนี้เบิ่งเอาโลด ซื้อข้าวเหนียวมาสองห่อเนาะค่ะ ด้วยความที่หิว เจ้าเก่าร้านเดิมเนาะค่ะตลาดสะพานขาว ปลาขาวไข่ใหญ่ๆเนาะค่ะ อืม อร่อย ส้มตำร้านเก่าบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังเนาะค่ะ อร่อยตลอด ปลาขาวย่างหอมๆปลาขาวย่างพ่อค้าเพิ่นหมักได้กำลังดีเนาะค่ะ นัวแล้วก็ได้กินย่างหอมคักค่ะ ตำหอยดองเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยค่ะ หิวหลายเนาะค่ะซื้อข้าวมาสองห่อ ตอนนี้รู้สึกว่าอิ่มแล้ว ปลาดุกนี่ตอนอยู่ ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ อยู่ร้อยเอ็ด มักไปหา มันซ่อนอยู่นำกอข้าวเนาะ ใต้ใบตอง ตัวน้อยกว่านี้อีกค่ะ แต่ว่าถ้าเห็นก็ดีใจคัก ใหญ่มาเริ่มมาเฮ็ดงานเนาะ บรรยากาศแบบนั้นก็หายไปแล้ว แล้วก็สมัยนี้คิดว่าบ่มีแล้วเนาะค่ะ สมัยนี้สารเคมีมันหลาย บ่ว่าสิเป็นกุ้งหอยปูปลาก็ตามธรรมชาติมันแทบจะอยู่บ่ได้แล้วเนาะ ตอนนี้ฝนตกเนาะค่ะ เห็ดกำลังเกิด บ้านผู้ใดมีเห็ด ฟาดมาทางไอ้ปทุมแหน่เด้อค่ะ อยาก <laughs> อยากกินแกงเห็ด เห็ดสัมบปีบ้านเฮา มื้อเช้าเบิ่งข่าวก็ได้ยินข่าวทางจังหวัดอุดรเนาะค่ะ กินเห็ดแล้วก็ตาย เมียตาย ผัวบาดเจ็บสาหัส หมอบอกว่าถ้าเฮารู้ตัวว่าเฮาแพ้ เฮาต้องฟ้าวไปหาหมอเนาะค่ะ เพื่อที่จะได้ล้างท้อง เพิ่นกินมื้อค่ำเนาะค่ะ เพิ่นกินข้าวแลงว่าง่ายๆ แต่ว่าเพิ่นรักษาตามอาการเนาะ เพิ่นบ่ได้ไปหาหมอ ก็เลยช่วยเหลือบ่ทันเนาะค่ะ มาหาหมอช้า ล้างท้องบ่ทัน Phaka ก็อยากบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไผไปเก็บเห็ด ถ้าเฮาบ่รู้ว่ามันกินได้บ่ได้ก็ควรสิถามหมู่ หรือว่าให้สังเกตดีๆ บางทีมันก็คล้ายกันเนาะ เห็ดละโงก เห็ดละงากพวกนี้ บางคนด้นๆไปเก็บอาจจะสับสนเนาะค่ะ อาจจะเก็บเอาเห็ดมีพิษมาแกงก็ได้กินส้มตำแซ่บๆแล้วก็มาตบท้ายด้วยบักม่วงเนาะค่ะ น้ำดอกไม้หวานหวาน มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะค่ะ ก่อนจะลาท่านผู้ชม Phaka ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาชม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ